เด้อนี่เด้อนี่ ยายตำเองเด้อนี่แซ่บๆนี่ นี่ตำบักหุ่งนี่ ตำบักหุ่ง แล้วก็มีแมงกีซ้อน แล้วก็มีข้าวปุ้นนี่ มีเขียบหมูนี่ ยายอ้วนพาแซ่บมาอีกแล้ว คลิปตำบักหุ่งคลิปแมงกีซ้อนแมงใหม่บุกหนึ่งสุยางแมงกุจีแมงตะกะแตนแมงหมาแมง ยังมีวัสุยาง สวัสดีเด้อบาดนีเด้อพี่น้องปองปลายผู้หูคนลูกหลานเหรียญดอนเด้อบาดนีเด้อ ยายผ้าเสียบเด้อบาดนี้ตำบักหุ่ง ยายอ้วนผ้าเสียบเด้อบาดเนี่ย ยายอ้วนผ้าเสียบเด้อบาดเนี่ย ยายอ้วนผ้าแซ่บยายอ้วนผ้าแซ่บ ที่สอน มันบัดเมียก็มีปลามันตวงปลาตวงเฮ้ยมันมาเจาะ ปลาตวงปลาเมียตวงปลาเมียเอง ปลามันตวง อืม อืม ไปแล้ว ว้าว หามึงกันหา ทำหูไว้ ด่าตัวมัก เดี๋ยว มา อังว่ามันกวกไปกวางอังว่ามันจอม นี่ว่านี่แม่งไหนแม่งตอก ให้บกยาง อืม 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 มันกี่ดีจะมีเนี่ย มันแบ่งหลายหลาย แหลมตัว อาหารหลักอาหารหลักคือตำบักหุ่ง เมื่อกินข้าวมันก็อยู่ได้ อาหารหลัก อีสานบ้านเฮา อาหารหลักคนอีสาน คือตำบักหุ่งประจำวัน สารอาหารบ้านเฮา กินแต่ตำบักหุ่งล่ะ อาหารหลักคือคนคนอีสานที่จักออก แล้วซ่อง มันคู่กันอยู่แล้ว
ใส่กระติกอยู่บ่แม่
มันใส่กระติกมาแล้วกูสั่ง เอากูเตะผ้าหีบกระติก ค่ะยายอินมาเด้อบัดนี้เด้อ ให้กินข้าวไร เรื่องมึงช่วยยายต่อไปอยู่เด้อเรื่องใจให้ยายเด้อ